โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เช้าวันอังคารที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พบกับคุณครูวิลาวัณย์ อิทธิเดชกับภาษาพาสนุกนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหาต่างๆ มาเล่นเกมกันก่อนนะคะ ว่าวันนี้ครูจะให้นักเรียนได้เล่นเกมอะไรนะคะ ไปดูกันนะคะลูก อ่า นะคะมาดูกันนะคะว่าเกมเรียงคำแสนสนุกมีคำอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะลูก คำเหล่านี้นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะลูก ซึ่งเราจะมาใช้ในการเขียนตามคำบอกในวันนี้นะคะ ส่วนหนึ่งนะคะมีน้องบางคนเขียนให้ครูแล้วว่ารับทราบใช่ไหมคะลูก ลองดูสิ รับ รออะบอระทอรออาบอทราบถูกต้องค่ะ คำต่อไปนะคะ ดูนะคะลูก ว่าน่าจะเป็นคำว่าอะไร โอ้เก่งมากเลย เห็นปุ๊บตอบปั๊บนะคะ อินซีใช่ไหมคะ อ๋ออีนออิน ถูกไหม ถูกต้องค่ะ ดูต่อนะคะ คนไหนที่ไม่ทันนะคะ ช่วยตอบด้วยนะลูก พยายามดูแล้วตอบด้วยมีสระโอด้วยนะคะ น่าจะเป็นคำว่าอะไร ยาวหน่อยนะคะลูก มีคนตอบมาว่า ทรุดโทรมใช่ไหมคะ ลองดูนะคะ ถ้าทรุดโทรมก็ต้องมีทอทหารใช่ไหมคะ ทอรออุดอสุดใช่ไหมคะ ทอรอโอมอโซม เก่งมากค่ะลูก พยายามดูนะคะ คนอื่นนะคะ จะได้ทันกิจกรรมกันนะคะ น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะลูก มีคนตอบมาแล้วว่าต้นไทรใช่ไหมดูนะคะลูกตอโอนอตนไม่โท ต้น เก่งมากค่ะลูก คำนี้ล่ะคะ คำต่อไปคำที่ห้า น่าจะเป็นคำว่าอะไร เก่งมากเลยเนาะ กองทรายใช่ไหมตอบเร็วมากถูกหรือเปล่ามาดูกันลูก กอองอกอง กรอายอทรายถูกต้องค่ะ นะคะเหลืออีกสองคำแล้วนะลูก มีสอสาราสองตัวน่าจะเป็นคำว่าอะไรลูกมีสระโอด้วย เศร้าโศกเหรอคะหรือโศกเศร้าเรามาพิสูจน์กันดูด้วยค่ะ ถ้าโศกต้องสระโอใช่ไหมลูก อ่าถูกต้อง ดูก่อนนะคะ โศก อ่าโศกเศร้าถูกต้องค่ะไม่ใช่เศร้าโศกนะคะ ต่อไปคำสุดท้ายแล้ว มีสอเสือออ่างมีรอเรือยุคโทด้วย สายสร้อยเหรอคะถ้าสายต้องมีสระอาถูกไหมลูก มีบางคนตอบว่าสร้อยคอใช่ไหมพิสูจน์ดูนะลูก สออ ไม่ใช่ต้องมีรอเรือเป็นคำควบไม่แท้นะคะ สร้อยคอ เก่งมากค่ะ ได้ครบไหมคะลูกใครถูกหมด ทั้งเจ็ดคำเก่งมากนะคะ จากนั้นเราก็มาดูกันต่อนะคะลูกว่า ครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมอะไรต่อนะคะ ดูนะคะเขียนตามคำบอกนั่นเองนะคะเขียนตามคำบอกนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเขียนวันที่เรียบร้อยนะคะวันอังคารที่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะแล้วเขียนเลขหนึ่งถึงห้าด้วยเลขไทยนะคะลูก เมื่อเสร็จแล้วไปกันต่อเลยนะคะลูก คำแรกคำว่า สร้อยคอค่ะ สร้อยคอครูจะบอกคำละสองครั้งนะคะ คำที่สองกองทราย กองทราย คำที่สาม ทรุดโทรม ทรุดโทรม คำที่สี่ โศกเศร้า โศกเศร้าคิดดีๆนะคะลูก คำที่ห้า รับทราบ รับทราบ ครูจะบอกทั้งห้าคำอีกครั้งหนึ่งนะคะลูก ดูนะคะ ชี้ตามไปด้วยจะได้ทราบว่า เขียนถูกต้องไหมนะคะตกหล่นหรือเปล่านะคะคำแรก สร้อยคอ คำที่สอง กองทราย คำที่สาม ทรุดโทรม คำที่สี่ โศกเศร้า คำที่ห้า รับทราบนะคะ อันนี้เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วนักเรียนมาเฉลยกันนะคะลูก ถ้านักเรียนทำถูกนะคะลูก ให้กาเครื่องหมายถูกเลยนะคะ ถ้าผิดก็กาผิดนะลูก แล้วก็แก้ข้างๆเลยนะคะ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะคะลูก แล้วก็อย่าลืมเขียนคะแนนที่ตัวเองได้ด้วยนะคะ ว่าได้กี่คะแนนนะคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ สร้อยคอ นะคะ สรอยสอยไม่โทสร้อยคออคอนะคะ คำที่สองกองทราย กออกองทรอายทรายนะคะ คำที่สามทรุดโทรมทรอุดอสุดทรโอโมโซมนะคะทรุดโทรมซึ่งเป็นคำที่ เราเล่นเกมเมื่อตะกี้ถูกไหมคะโศกเศร้า แล้วก็คำที่ห้าก็คือรับทราบนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าถูกให้กาเครื่องหมายถูกนะคะ ถ้าผิดก็กาเครื่องหมายผิดแล้วแก้คำที่ถูกต้องด้วยนะคะ และอย่าลืมเขียนคะแนนตัวเองไว้ด้านล่างนะคะ อย่าเขียนด้านข้าง เพราะว่าเราจะเหลือพื้นที่ไว้สำหรับแก้นะคะ ได้กี่คะแนนก็เขียนลง ใต้คอมเมนต์ให้ครูด้วยนะคะ ว่าได้กี่คะแนนนะคะ ไปต่อนะคะ นักเรียนเขียนเสร็จแล้วแก้เรียบร้อยแล้วไปต่อนะคะลูก ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกทักษะภาษาไทยหน้าสามสิบนะคะ เป็นเรื่องการแต่งประโยคจากภาพนะคะ จากภาพนี้นักเรียนต้องดูว่าภาพนี้มันสื่อว่าอะไร ภาพแรกก็คือยีราฟนะคะ เพราะฉะนั้นเรียนแต่งประโยคต้องมีคำว่ายีราฟนะคะลูก คำที่สองคือ แพถูกไหมคะ นักเรียนก็ต้องแต่งมีคำว่าแพอยู่นะคะ ภาพที่สามเป็นก้อนเมฆนะคะ ต้องมีคำว่าก้อนเมฆอยู่ด้วยนะคะ และอันที่สี่จะเป็นข้าวหลามนะคะลูก ข้าวหลามนะคะ ไม่ใช่ไม้ไผ่นะ ไม่ใช่กระบอกนะคะ เป็นข้าวหลาม เรามีจุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ แต่นักเรียนไม่ต้องเรียนแบบของครูนะคะ ไม่ต้องลอกของครูไปนะคะ แค่ยกตัวอย่างให้เห็นเท่านั้นว่าครูจะมีคำเหล่านี้อยู่นะคะ เช่น ข้อแรกครูแต่งว่าน้องเห็นยีราฟที่สวนสัตว์ ครูเขียนตัวแดงไว้นะคะ คำที่จำเป็นที่ต้องมีนะคะ ที่สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นประธานนะคะ เป็นน้องเห็นยีราฟที่สวนสัตว์ ที่สองคือแพถูกไหมคะ พ่อก็บอกครูก็บอกว่าพ่อไปล่องแพที่แม่วาง นะคะ แม่วางใกล้บ้านเราเองนะคะ มีคำว่าแพอยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปก้อนเมฆครูก็แต่งว่าฉันเห็นก้อนเมฆเป็นรูปต่างๆถูกไหมคะ นักเรียนอย่าแต่งว่าฉันเห็นก้อนเมฆบนท้องฟ้าอะไรก็ได้นะคะแต่ว่านักเรียนสังเกตดูนะคะครูจะมีคำที่กำหนดนี้อยู่ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแต่งแล้วไม่มีคำที่กำหนดให้นะคะ สุดท้ายก็คือแม่เผาข้าวหลามให้ลูกๆกินนี่คำว่าข้าวหลามนะคะนักเรียนจะบอกว่าน้องชอบข้าวหลามก็ได้นะคะนักเรียนสังเกตดูประธานนะคะจะมีคำว่าน้องมีคำว่าพ่อมีคำว่าฉันมีคำว่าแม่ ไม่ใช่ว่าฉันเห็นยีราฟพ่อฉันไปล่องแพแม่วางฉันเห็นก้อนเมฆฉันเผาข้าวหลามบางคนจะแต่งประโยคว่าฉันอย่างเดียวนะคะนักเรียนพยายาม เปลี่ยนประธานบ้างนะคะลูกประธานข้างหน้าจะเป็นฉันเป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่านะคะ พยายามเปลี่ยน นะคะคำแรกคือคำประธานนะคะจะเป็น หลากหลายนะลูก นะคะเพราะเราขึ้นปสองแล้วไม่ใช่ปหนึ่งแล้วนะคะลูกเสร็จแล้วไปกันต่อนะลูก อ่ะ กิจกรรมหน้านี้นักเรียนทำอะไร ให้นักเรียนหน้าสามสิบเอ็ดนะคะลูกเปิดหน้าต่อไปหน้าสามสิบเอ็ดนะคะ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่าน ฝึกอ่านใช่ไหมคะก่อนอื่นนักเรียนอ่านตามครูก่อน เดินทางอ่านพร้อมกันดีกว่าเนาะพอเราอ่านมาเราเรียนมาครบแล้ว นะคะนักเรียนอ่านพร้อมกันนะคะพร้อมคุณครูเดินทางเป็นแถวเข้าป่า ชักหิวแล้วหนาหยุดพักสักหน่อย อาหารทำจากครัวป่า ทั้งข้าวทั้งปลาน่ากินไม่น้อย น้ำพริกผักหมกผักสด กินกันจนหมดช่างอร่อยอร่อยนะคะอร่อยอร่อยทำหน้าอร่อยด้วยนะคะของมันอร่อยนะคะ จากนั้นนักเรียนเขียนนะคะตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ อ่ะครูจะทำตัวอย่างให้ดูนิดนึงนะคะลูก นะคะครูจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ อาหารทำจากครัวป่าเขียนให้ตรงกับข้างบนนะลูกนะคะคัดคำข้างบนนี้ลงข้างล่างนะคะลูก บรรทัดต่อไปคือทั้งข้าวทั้งปลาน่ากินไม่น้อยนักเรียนก็คัดลงไปนะคะเต็มบรรทัดนะคะลูกให้ตรงนะคะลูกให้ตรงนะคะ ต่อไปน้ำพริกผักหมกผักสดก็มาคัดต่อนะคะ กินกันจนหมดช่างอร่อยอร่อยของอร่อยนะคะ และอร่อยจริงกินจนหมดเลยนะคะ เมื่อนักเรียนเสร็จแล้ว นะคะ เรามาทำกิจกรรมกันต่อนะลูก ต่อไปทำอะไรคะ เป็นการสรุปนั่นเองสรุปคำควบกล้ำที่นักเรียนเรียนมานะคะซึ่งนักเรียนหลายคนสงสัยครูว่าจะให้จดไหมคะยังไม่จดนะคะลูกตอนนั้นแต่ตอนนี้เราจะให้จดแต่ก่อนจะจดนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะคะ นะคะทำความเข้าใจกันทั้งหมดเลยว่าคำควบกล้ำคืออะไรคำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวผสมสระเดียวกัน โดยพยัญชนะตัวหลังเป็นรอ ลอหรือวอนะคะคราวนี้มาดูว่าคำควบกล้ำนั้นแบ่งเป็นกี่ประเภทนะคะ แบ่งเป็นสองประเภทนะคะคืออะไรบ้างมาดูกันต่อค่ะลูก อย่างแรกก็คือ คำควบกล้ำ แท้นะคะคำควบกล้ำแท้เป็นไงคะ มีอะไรบ้างที่เป็นคำควบกล้ำแท้ อย่าลืมนะคะเราจะมีรอลอหรือวอนะคะ เช่น อีกอย่างคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะแบ่งสองประเภทคือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ ตอนนี้เรามาดูว่าคำควบกล้ำแท้นั้นมีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกที่ครูนำเสนอก็คือยกตัวอย่างให้นักเรียนคือคำว่ากราบพระนะคะกราบพระ มีรอเรือนะ ควบมานะคะกับกอไก่เพราะเวลาเราอ่านเราจะอ่านพร้อมกันว่ากราบพระเราไม่อ่านว่ากราบพระนะคะ กราบพระนะคะต่อไป คำว่า ครุขระเราจะไม่อ่านว่าขุขะนะคะเราอ่านว่าครุขระควบกล้ำนะคะ ต้องอ่านพร้อมกันเพราะเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะต่อไป ตัวอย่างที่ครูยกขึ้นมาให้นักเรียนดูนะคะคำว่า กว้างขวางเห็นไหมคะกว้างครูจะไปด้วยกันกว้างนะคะโอวไปด้วยกันขวางนะคะไม่อ่านว่าก้างขางนะคะลูกถ้าข้างขางจะไม่ควบกล้ำแท้นะคะนี่เป็นคำควบกล้ำแท้ต้องกว้างขวางนะคะ ต่อไปคำว่า คลานนะคลานนี่ก็ลอลิงสังเกตดูนะคะมีรอมีลอมีวอเห็นไหมคะมีรอมีลอมีวอนะคะตามมานะคะควบกล้ำนะคะ คลานเราไม่อ่านว่าคานนะคะ คานน้องคานไม่เอานะคะต้องออกน้องคลานนะคะต่อไปมาดูคำควบกล้ำไม่แท้คำว่าอะไรบ้างนะคะ จะมีกี่ลักษณะมาดูนะคะ ลักษณะแรกคือออกเสียงพยัญชนะตัวหน้า ออกตัวหน้าตัวเดียวคำว่าอะไรบ้าง เช่นคำว่าสร้อยซึ่งเมื่อกี้เราก็เรียนไปแล้วสร้อยคอใช่ไหมคะ อ่านอ่านจะออกเสียงแค่คำว่า จะออกแค่สอเสือนะคะสร้อยนะคะรอเรือไม่ออกเลยเราไม่อ่านว่าทรอยนะคะเราอ่านว่าสร้อยนะคะสร้อยนะคะ ต่อไปคำว่า จริงนะคะมีจอรออีงอแต่อ่านว่าจริงอ่านจอจานตัวเดียวนะคะ นี่คือ คำควบกล้ำไม่แท้นะคะออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้นต่อไปคำว่าเศร้าเห็นไหมคะอ่านแค่สอ เศร้านะคะ ต่อไปมาดูคำควบไม่แท้อีกแบบหนึ่งก็คือออกเสียงทอรอนะคะ พยัญชนะต้นเป็นทอรอแต่ออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะ เช่นคำว่าอะไรบ้าง นะคะนักเรียนจะนึกภาพออกใช่ไหมคะเพราะเราเรียนมาทั้งหมดแล้วนี่คือเป็นการสรุปให้นักเรียนทราบนะคะ ทรุดโทรมเห็นไหมคะทอรอเราออกเป็นซอเป็นซออุดอสุดอ่านเหมือนทรุดโทรมนะคะเป็นทรุดโทรมอ่านเป็นตัวซอนะคะ ออกเสียงเป็นตัวซอนะคะต่อไปคำว่า ทราบนะคะทราบเห็นไหมคะ ออกเป็นตัวทราบเป็นซอโซ่นะคะแต่เวลาเราเขียนเราเขียนทอรออาบอนะคะทราบนะคะ ต่อไปคำว่า อะไรคะ คำว่าทรายนะคะทอรออายอทรายแต่อ่านว่า เอาเสียงเป็นซอโซ่ถูกไหมคะ และคำสุดท้ายคำว่าอินทรีนะคะอินทรีก็อ่าน ทอรออีอ่านว่าซีนะคะเราไม่อ่านว่าอินทรีนะคะอ่านว่าอินทรีนะคะนี่คือลักษณะคำควบกล้ำที่นักเรียนได้เรียนไปทั้งหมดครูมาสรุปให้นักเรียนดูในหน้านี้นะคะ นะคะย้ำอีกครั้งนะคะคำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวผสมสระเดียวกัน โดยพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือลอลิงหรือว่าแหวนหรือว่ารอลอวอนั่นเองนะคะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะคือคำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำไม่แท้ควบกล้ำแท้จะออกควบกล้ำเป็นเสียงเดียวกันนะคะตอนออกเสียง ส่วนคำควบกล้ำไม่แท้นั้นจะออกเสียงมีสองลักษณะนะคะ อย่างแรกคือออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเช่นสร้อยนะคะจริงเศร้านะคะนี่ออกเสียงสอเสือนี่ออกเสียงจอจานออกเสียงสอนะคะ ต่อไปคำควบกล้ำไม่แท้อีกตัวก็คืออีกแบบนึงก็คือออกเสียงทอรอเป็นซอก็คือทรุดโทรมทราบทรายอินทรีนะคะออกเป็นซอหมดเลยนะคะนักเรียนจดลงไปนะคะหน้านี้นักเรียนถามครูมาหลายครั้งแล้วจดไหมคะ จดหน้านี้ค่ะสรุปความทั้งหมดนะคะ อย่าลืมนะคะคุณจดให้ถูกต้องด้วยนะลูก จดเสร็จแล้วเราไปดูกันต่อนะลูกนักเรียนจดเสร็จแล้วไปดูกันต่อนะคะลูก อ่าครูจะให้นักเรียนทำอะไรคะ ทำใบงานเรื่องคำควบกล้ำนะคะใบงานนี้ จะเป็นใบงานลักษณะเป็น live worksheet นะคะครูจะส่งไปให้นักเรียนนะคะโดยผ่าน กลุ่มไลน์นะคะป สองทับห้านะคะ ใบงานเรื่องคำควบกล้ำนะคะคำสั่งก็คือหรือคำชี้แจงนะคะคำชี้แจงก็คือกดเลือกคำตอบหน้าคำที่กำหนดให้นะคะ จะมีหน้าคำตรงนี้นะคะจะมีให้นักเรียนเลือกนะคะถ้านักเรียนกดว่าถูกนักเรียนไม่ต้องไปแก้เป็นนะคะไม่ต้องแก้นะคะถูกก็จบผ่านไปเลยนะคะแต่ถ้าเลือกว่าผิดให้นักเรียนเขียน คำที่ถูกต้องในช่องข้างหลังนี้นะคะ นะคะถ้า กดว่าถูกก็คือผ่านไปทำข้ออื่นเลยนะคะแต่ถ้ากดว่าผิดนักเรียนต้องมาพิมพ์ด้านหลังที่ว่าแก้เป็นหลังคำว่าเป็นแก้เป็นนะคะต้อง เขียนตรงนี้คือคำที่ถูกต้องนะคะเพราะเราว่าบอกว่าผิดถูกไหมคะถ้าผิดแล้วคำที่ถูกคือคำว่าอะไรล่ะนะคะทั้งหมดนี้จะมีสิบคะแนนนะคะ ทำเสร็จแล้วให้นักเรียนผู้ปกครองนักเรียนก็ส่งมาให้ครูเลยนะคะตามขั้นตอนที่เคยแจ้งไปแล้วนะคะ อย่าลืมชื่อตัวเองนะคะสำคัญมากนะคะ ได้กี่คะแนนก็เดี๋ยวนักเรียนทำแล้วนักเรียนก็จะทราบนะคะ คิดว่ากระบวนการเรียนวันนี้สำหรับวันนี้นักเรียนคงจะเข้าใจนะคำควบกล้ำมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูวิลาวัณย์ก็ขอจบการสอนเรื่องคำควบกล้ำเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ